ขออุทิศส่วนกุศลคู่ใจไม่ได้ใช้นานแล้วเบนลี่นะครับ วันนี้บอสโนตมากับ เบนลี่นะเป็น ที่จริงอ่ะเป็นคนที่ชอบรถคันนี้มากที่สุดเลยเบนลี่นี่ใช้ดีมาก นิ่มแรง เอาพอได้มาปีรถข่อยตี โอ้ยบักโนด มึงดับรถจากของอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของนายทิติวุฒิวารุณนะอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยนะเจ้ากรรมนายเวรนะไม่ได้ว่าให้ใครนะ ถ้าเป็นพระพุทธศาสนาสนิทชนกับตรงหูเด้อ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องหมอกรวินเดี๋ยวจะเล่าเรื่องหมอกรวินให้ฟัง เมื่อคืนนางมาถามว่า อันนี้ในมุมมองของนางเนาะ นั่นก็เป็นห่วงกันแหละนั่นก็ มาถามมาอย่างแต่นั่นกับงานนั่นกับหลานนั่นกับว่าได้แบบว่า เพราะว่านางก็รู้อยู่แล้วว่าผมดูแลน้องอยู่แล้วเอาตรงหมอกรวินเขารู้อยู่แล้วว่าข่อยน่ะดูแลน้องอยู่แล้วแล้วก็สิมักแล้วก็ แล้วบ่ห่วงดอก หมอกรวินน่ะ แล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง1 2 3 4แต่นั่งอะ ตกนั่งอะสะกิดใจเรื่องเดียว คืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมจะนินทาหมอกรวินให้ฟัง หมอกรวินกับผมนี่ทะเลาะกันบ่อยมาก เวลาทะเลาะกันก็จะเอาลูกมาเป็นตัวประกัน ขอบคุณสำหรับดาวครับ พี่ก่อเอ๋ยก่อแก้วทำไมโอ้พี่ยาดองขอบคุณมากครับพี่ก่อเอ๋ยก่อแก้วนี่เป็นแบบน่ารักมากเลยให้ดาวบอสตลอดเลยครับทุกคนนะครับกับพี่ยาดอง สื่อแล้วเป็นตะเมาพี่น้องจำง่ายง่ายพี่ยาดองมันนะ แม่เอ๋ยเจ้าคือว่าเสื่อน แสงโสมเฟซชื่อยาดองเฟซผัวชื่อแสงโสม ลูกกับน้องค็อกเทลองสี่บอก เมาหมดครอบครัว เล่าให้ฟัง หมอกรวินกับผมทะเลาะกันเอาลูกมาเป็นตัวประกัน หมอกวินนี่หอบลูกหนีพี่น้อง หอบลูกหนีไปกลับมาจากเกาหลีทะเลาะกันหนักมากจะเลิกกันเลย หอบลูกหนีพี่น้อง หอบลูกไปเหตุงานน้ำอยู่อุบลเลยเด้อ จากที่จะกลับขอนแก่นนะนั่งหอบลูกนี้ตอนตี 5ไปขึ้นเครื่องก็เศร้าไปอุบลพี่น้อง หอบลูกหนี ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเราดาวนะครับ เดี๋ยวเอาให้ฟังกันเดี๋ยวมันจะขาดตอนทั้งเบื้องถนน หอบลูกหนีเรานั่งกับมาคิดได้ว่าคือภูผาเขาจะติดผม แล้วเด็กเด็กรู้ด้วยนะว่าพ่อแม่ทะเลาะกันนะ ไม่ใช่เด็กไม่รู้นะ เราพาตัดเสร็จแล้วก็กลับมาขอนแก่นแล้วก็ดีกันแล้วก็เลยไปบอกว่า เราก็เลยมาบอกว่า ฉันรู้สึกผิดกับลูกมากเลย พอดีกันเลยเนี่ยนั่งแล้วมองว่าเธอทำไมฉันรู้สึกผิดมากเลยอะรู้สึกผิดเรื่องอะไร ฉันภูผาไปกับฉันใช่ไหมฉันก็รู้ว่า ภูผาก็ไม่ได้มีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ยภูผาก็แบบไม่ได้มีความสุขแต่ภูผาเป็นเด็กไม่งอแงแต่แววตาลูกผมมีความสุขแบบ นั่นก็เลยว่า ต่อไปเนี้ยเวลาเราทะเลาะกันเราไม่ต้องแบบ เราไม่ต้องเอาลูกมานี่เนาะเราแบบ เรารู้ว่าลูกเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราก็ support เขาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่องจริงพี่น้อง หมอกรวินทุกวันเนี้ยแต่ก่อนด้วยความเป็นหมอเนาะเขาสิเรียกโรงเรียนเลยว่าต้องเรียนแบบนี้เรียนแบบนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นี่คือหมอกรวินเขาเป็นหมอเราก็เป็นเด็กบ้านนอกเขามีความคิดเก่าๆว่า ลูกต้องแบบเก่งวิชาการบวกเลขต้องได้ที่หนึ่งทุกอย่างต้องเก่งแต่ก่อนเขาเป็นความคิดแบบนี้นะ แต่หลังๆมาหมอกรวินไม่ใช่อย่างนั้นเลยทุกคน อะไรที่ภูผามีความสุข นั่นจะ support เพราะว่าผมบอกว่า ความสุขของเด็กแต่ละ ความสุขของเด็กแต่ละช่วงวัยอ่ะมันไม่เหมือนกันช่วงเนี้ยเขาต้องเล่นเราก็ให้เขาเล่น ช่วงไหนเขาต้องเรียนเราก็ support เขา เขาก็ support ลูกเขาว่าแมนว่าที่ผมย้ายโรงเรียนภูผาคือผมชอบแนวความคิดที่เหมือนผมว่า การบ้านไม่เยอะ เวลาหลังเลิกเรียนก็คือเวลาของครอบครัวอยากให้เด็กๆได้อยู่กับครอบครัว ผมก็เลยย้ายโรงเรียนลูก แล้วภูผามีความสุขกับโรงเรียนใหม่มากทุกคน พอลูกมีความสุขเราก็มีความสุขมันเนี่ย ฉะนั้นนะครับพ่อแม่ผู้ใหญ่ทะเลาะกันนะ ห้ามเอาเด็กหน่อยมาเป็นตัวประกัน ความรู้สึกของเด็กนี้ เขาจะรู้สึกว่าเขาขาดนะ เขาจะรู้สึกว่าเขาขาดนะเราอ่ะไม่รู้สึกหรอกว่าเด็กขาดหรือไม่ขาดแล้ว แต่ถ้าคนใส่ใจจริงๆอ่ะจะรู้ เนี่ยหมอกรวิน concern เรื่องเดียวเลย เรื่องอื่นแล้วก็บอกว่าคือผมพูดเรื่องอื่นให้เป็นไปตามกฎหมาย เรื่องอื่นให้กฎหมายจัดการแต่เรื่องลูกเนี่ย ไม่ได้เลยหมอกรวินแล้วบอกว่า เนาะต้องแบบ ก็เคยถามอยู่เด้โอ้ยขอบคุณครับผมลองแอบถามว่าเธอถ้าสมมุติเธอกับฉันเลิกกันแล้วเธอไปมีแฟนใหม่ เธอไปมีแฟนใหม่เธอจะปฏิบัติ กับฉันยังไงผมถามเลยเด้ แล้วก็ว่า ก็แบ่งกันเลยว่าเอ้ยวันนี้ลูกอยากมานอนกับเธอลูกอยากไปไหนใครว่างก็พาลูกไปอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปยัดเยียด สิ่งที่แบบเขาไม่อยากได้หรือเขาไม่ชอบให้เขาแต่เราให้เขาเรียนรู้เองให้เขาปรับตัวเอง ข่อยก็เลยบอกว่าขันเธอมีแฟนใหม่ฉันก็สิให้เกียรติแฟนใหม่เธออยู่เด้เมื่อฉันไม่ให้เกียรติฉันก็ต้องให้เกียรติเพราะว่าเขาก็ต้องเบิ้งต้องแง่งลูกฉันซอยย่ำฉันบ่อยู่บ่หยางฉันก็ต้องให้เกียรติเธอเด้บอกกันหอดปานนีบุญพี่น้อง บอกกันว่าปันนี่ผลได้เดือนนี้ เดี๋ยวออกจากร้านกาแฟเสร็จจะไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ สิไปรอถามเราก่อนว่าทนายเราแบบ เลิศคือจังนี่บอ ไม่เรื่องจริงครับ เรื่องจริงเนาะ ตอนนี้กำลังจะไปฟินแลนด์คาเฟ่นะ วันนี้ต้องไปอัปเดตข่าวสารกับน้องชายนะทุกคนนะ สำหรับหลายๆ เรื่อง ข่อยเป็นคนบ่มักเว้าเรื่องคดีความดอกพี่น้อง ข่อยให้เขาเว้าเอง ให้น้องข่อยเว้าเอง ถ้าเป็นเรื่องคดีความ เพราะว่าข่อยเป็น เว้าง่ายก็เป็นแค่ที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษาซื่อๆ นะครับ พี่แบมแบมเลี้ยงกาแฟหน่อยสิ เนาะ โอ้ย แต่บอสบิ๊กบ่ต้องห่วงเราเด้อ บอสบิ๊กบ่ต้องเป็นห่วง บอกเลย ไม่ต้องห่วงบอสบิ๊กเลยนะ เรามีแต่จะเจริญขึ้น เจริญขึ้น เจริญขึ้น พี่น้องเอ้ย จะพาเป็นห่วงแล้ว ถามคนนี้ ถึงแล้วนะครับทุกคน โรงพยาบาลนะ เดี๋ยวไปยูเทิร์นก่อนนะ บอสโน๊ตไปฉีดปากไหมคะ ปากฉันไม่ได้ฉีดพี่น้อง ปากฉันเป็นปันดง ปากข่อยเป็นปันดง ขับรถดีๆ ครับ ดีครับ ขับรถดีมากครับ เป็นคนที่ขับรถดีมาก ไปหาขูดรีดผู้ใหญ่ฟินแลนด์จัก 3,000 ซื้อไวน์มากินคักๆ ด่าคนคักๆ กันดู สิซื้อไวน์มากินคักก็ไล่ด่าคนคักๆ เลย เว้าหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ข้านี่ จนอึดอัดคัก ใจจริงก็อยากฮ้องด่าฮ้องหยังหมดแล้ว แต่ว่า โอ้ ด่าไปแล้วก็ได้ความสะใจ เกลียดชังกันซื่อๆ คนไทยไม่ควรยอมกัน หยุมมันโลด แฟนใหม่